สวัสดีครับ พ่อวันนี้เนาะเช้าเนี่ยขอให้มีความสุขสุขุสุขคนครับผม แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อวันนี้เว้าเป็น <laughs> ครับอยู่ดีมีแฮงสุขคน <laughs> มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง <coughs> ต้อง เพิ่นว่าเอาให้ชัดเจน เรื่องยกข้อว่าเอาชัดเจน ก่อนสิเอาชัดเจนนี่ มาเบิ่งกล่องนี่เลยครับอันนี้มีแต่พระเหรียญที่สะสมมาโอ้กล่องใหญ่เต็มเปียบ ขันนี่ก็ใหญ่เลยครับเต็มหมดพระเก็บสะสมมาตั้งแต่ปู่ตะปู่ หลวงปู่ชานี่มีอยู่3พิมพ์ของแท้ครับว่ามันของปลอมเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่นี่ ตั้งแต่ปีพุ่นเพิ่นได้มาเลยเพิ่นก็ล้มหายตายจากแล้วก็ตกทอดเป็นมรดกของดวงแก้มตะวันทองอยู่3องค์ครับยังบ่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะเสีย แล้วก็อีกหลายรุ่นของวัดป่าใหญ่นี่พิมพ์ที่ว่าปล่อยเพิ่นเซาไปงั้นแบบนี้ก็มีครับแบบรุ่นปี50ดังๆมีทุกสภาพ ก็ว่าสิช่วงนี้ <coughs> อาหารอยู่บ้านเลี้ยง <coughs> หมาหลาย ก็เลยว่าเดี๋ยวว่างๆสิไลฟ์สด ให้ ผู้สนใจเขามาเซาทึกๆคือจังราคาเป็นหมื่นก็สิปล่อยหลักพันราคาหลักพันก็สิปล่อยหลักร้อย <laughs> ราคาหลักร้อยก็สิปล่อยหลัก10 บาทจังซี่ <laughs> คนผู้สาวเจ้า เอามาจุนเจียช่วงโควิดนี่อาหารหมาขาด เด็กน้อยสี่ขา อยู่ยากคือกันโควิดนะ <laughs> นะครับนี่สองกองเลยแต่ถ้าก็ยังคิดอยู่ว่าสิดีบ่เก็บยังมีอยู่ข้างบนมัน เต็มมันตึงอยู่มัน <laughs> สะสมมาเรื่อย คือชีวิตแตะกอนนี่ก็เคยไปกับหมอร้องหมอลำเนี่ยไป สมัย40 50ปีเนาะ30 40ปีไปวัดนั่นวัดนี่ก็ไปหาหลวง ผู้อื่นก็มีแต่มัวไปแต่งตัวเขาเป็นคอนวอยเนาะโอ้เขาเป็นรถแห่รถหยังเนาะ เขาก็ไปเว้ากับกราบกับหลวงพงหลวงพ่อปากเขาก็โอ้หลวงพ่อขอของดีไปติดตัวเนี่ย ไปร้อยวัดขอร้อย วัดบางเทีมันก็ได้วัดละองค์บางทีก็ได้วัดละ5องค์ก็เมียไปโยมละลำกันหมดนะ <laughs> อันเพียงสิครับหลายเลยครับนี่เต็มเลยมีแต่พระ บูชา องค์น้อยๆเนี่ยมีทุกหลวงพ่อล่ะ เก็บสะสมมา หลวงปู่ทิมนี่ วัดมหาลัยดังๆก็มีหลวงปู่คุณนี่ก็มียุค10กว่ารุ่น หลวงปู่ทิมมหาลัยนี่ไปรับเช่ามาจากมือเลยล่ะ <laughs> มือไรก็สิเพราะเอาออกจากตัวนั้นเสียดายก็สิออกแต่พระทั่วไปหลัก ร้อยนี่แหละ <laughs> เพราะได้ค่าอาหารบัก สี่ขา มื้อสิมาเว้าเรื่องม็อบ ดินแดงครับ มาว่าม็อบดินแดงเป็นหยังมันคือบ่หมดมันคือหมองหั่น สมัยในปี53นี่เนาะปราบจลาจลปี53ตำรวจกับเสื้อแดง ทุกหม่องหมดเด้ สงบแต่ว่าหม่องดินแดงก็สงบยากกว่าหมู่ที่สุดตั้งแต่ ยุคปราบช่วงที่มีม็อบเข้ามาในยุคของ อดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์บ่เวชชาชีวะบ่ ช่วงที่ราชประสงค์น่ะ ขยับขอพื้นที่คืนนี่ ทุกมองทุกมองก็มีการเจ็บการตายขึ้นนะแต่ว่ามองที่ซ่าก็มองที่สุดที่มองเลิกซ่าก็มองที่สุดอีกมองนึงนะในกรุงเทพก็คือมองดินแดงนี่มองนี่แหละ มันเป็นอย่างสาเหตุอย่างต้อง หน่วยความมั่นคงต้องไปเบิ่งครับ ที่จริงในการจับกุม ม็อบ ดินแดงที่ปฏิบัติการบ่มันม็อบหรอกผู้ก่อจลาจลอยู่ดินแดงเอา บ่แม่นม็อบแล้วคือผู้ก่อจลาจล ทำลายชาติบ้านเมือง คือคนที่มาเป็นก่อจลาจลคอยก่อจลาจล อยู่ดินแดงนั่นเนี่ยเป็นพวกจลาจลเป็นพวกกึ่ง ก่อการร้าย ที่เอาเส้นทางประชาธิปไตยขึ้นมาบอกมาว่าเพื่อสิเรียกร้องประชาธิปไตย ที่จริงก็ เผาถึงสิ่งต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวพันกับสัญลักษณ์ของสถาบันมหากษัตริย์เพื่อที่กระตุ้นเพื่อที่ให้คนสนใจ เผาก็สร้างไหมงบประมาณเยอะแยะเอาไปสร้างให้มันง่ายกว่านั้น <laughs> แล้วก็คนที่ไปเผาเนี่ยกล้องวงจรปิดเยอะๆก็จับตำรวจต้องจับหลายก็นี่ต้องเข้มแข็งในการจับรัฐบาลเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย ก็ต้อง แสดง ความ ให้ตำรวจได้วางใจว่า ตำรวจทำไปน่ะ มีการสนับสนุน ในรูปแบบโครงสร้างการปกครองอย่างเต็มที่ เนี่ยเงินเบี้ยลงเบี้ยเลี้ยงในไปเนี่ย ก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก หลายๆเท่าเบี้ยเลี้ยงแต่ละมื้อละมื้อไปต้องอยู่ต้องกินต้องใช้เห็นบ่หมวดนี่หยังเนี่ยไปเจอระเบิดตำรวจเนี่ย จะว่าขาแรงจะว่าโดนยิงขาโดนยิงหัว นิ่งบือเนี่ยเบี้ยเลี้ยงการใช้จ่ายต่างๆ ต้องมากมายมหาศาลอย่าเสียดายล่มสร้างอย่าเสียดายเกลือ ในการสิปราบพวกจลาจลในดินแดงพวกนี้คือจลาจลแล้ว บ่มีคุณค่าอีหยังแม้แต่เศษก้อนดินหนึ่งในทางประชาธิปไตย เขายังออกมาเรียกร้องตรงนั้นตรงนี้แต่เขาเรียกร้องออกแล้วสิไปบริหารจังไหนโครงสร้าง สำหรับ สมมุติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกยุบสภาเสียเอาไผมาเป็น อดีตนายกรัฐมนตรี 2-3 คนที่ผ่านมาก่อนนี่มาถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีแต่โคตรมหาโกงทั้งที่ในประเทศไทยวุ่นวายกว่าเก่า เขายังบ่มีแนวโครงสร้าง จิตมุ่งหมายเขาก็คือต้องการได้อำนาจเพื่อล้มตรงนี้ได้และก็ได้ก้าวเข้าสู่การไปปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ พวกจลาจลกลุ่มเรานี่ยังบ่ฮู้เลยว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย มีส่วนความผิดอีหยังต่อพวกมันน่ะพวกก่อจลาจลอยู่ม็อบดินแดงเนี่ย เขาได้รับผลกระทบกระเทือนอีหยังจากสถาบันกษัตริย์ ถ้าติดต่อมาพอโดนมาตรา112มาตรา12มันอยู่ซื่อๆ กับพวกม็อบจลาจลนี่ย่างเข้าไปมันก็เป็นกฎหมายคือจังกฎหมายคุ้มครองปกติเฮาธรรมดาเนี่ย ในเมื่อไปจับจ้วงไปด่าไปอาฆาตมาไล่ไปเผาทรัพย์สินทางราชการเขาก็จับมาตรา112ก็ตั้งโดโดกับประกาศอยู่แล้ว สถาบันพระมหากษัตริย์บ่เคยไปอันเข้าคิวซื้ออาหารก่อนอันพวกจลาจลบ่ได้ไปเฮ็ดให้พวกม็อบจลาจลอยู่ดินแดงเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงทุกคนทุกผู้เดือดร้อน มันเป็นแต่คำบอกเล่าของพรรคการเมืองที่อยู่ข้างหลังที่เป่าหัวเป่าสมองจนบ้าจนเพี้ยนว่าสถาบันมหากษัตริย์บ่ดีจังซั่นบ่ดีจังซี่ พิจารณาลึกๆเข้าไปในต้นเหตุก็คือพรรคการเมืองฝ่ายค้านทั้งหลายทั้งปวงเสียประโยชน์อย่างมีอำนาจ ในเมื่อสถาบันมหากษัตริย์เนี่ย บ่เห็นด้วยบ่เข้าข้างก็ต้องขยี้ก็ต้องทำร้ายบ่ให้เหลือ ขึ้นมา เพื่อความสะใจของพรรคฝ่ายค้านเพื่ออำนาจที่ถาวร ต่างชาติจะได้เข้ามาง่ายๆ ม็อบจลาจลดินแดงเนี่ย บ่มีทางเข้าใจตรงนี้แล้วได้ดอก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสามศาสตร์ นี่ก็เป็นฐานของม็อบ ที่เป็นเครือข่ายหนุนในด้านความคิดต่างๆมหาวิทยาลัยสามศาสตร์ <laughs> มหาวิทยาลัยสามศาสตร์ เนี่ยในปัจจุบันม็อบดิน ในปัจจุบันเนี่ยจลาจลอยู่ดินแดงนะพวกก่อจลาจลอยู่ดินแดงนะ ต้องจับไว้เหมือนกล้องวงจรปิดต้องจับต้องสร้างคุกไว้ให้พวกนี้บ่ต้องไปคุยอย่างกับมันเพราะมันคุยบ่ฮู้เรื่องแล้ว พุ่นไปล้ออยากได้ก็ไปล้อเลือกตั้ง ครบเทอม รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครบเทอมก็ไปล้อเลือกตั้งสร้างความดีให้ประชาชนพรรคการเมืองฝ่ายค้านก็สร้างความดีให้ประชาชนเขาเห็นใจ ว่ามาพรรคฝ่ายค้านต่างๆคะแนนลดน้อยถอยลงถอยลงเพราะว่าคนฮักสถาบันมหากษัตริย์หลายแต่บ่มีสถาบันมหากษัตริย์คนเหล่านั้นก็สิกลับมาฮักฝ่ายค้านทุกพรรค จำไว้เด้อมีแต่เขาสิสั่งพวกสูยิงก็ขี่ จากนั้นเลือกตั้งพบนี้พบหน้าพบมือ ประชาชนที่จงรักภักดีต่อสถาบันมหากษัตริย์ที่ท่วมท้น 50-60 ล้านคน ก็ที่พร้อมใจกันไปลงไปใส่สิทธิ์เลือกตั้งพรรคที่ฮักสถาบันพระมหากษัตริย์พรรคใดบ่ฮักก็บ่เรียก เท่านั้นแล้ว จบ <laughs> นี่คือเหตุผลเรื่องข้อมูลจริง จลาจลดินแดงนี้ทุกมื้อทุกมื้อละ 50-60 คนต้องจับกล้องวงจรปิดต้องเบิ่งต้องจับ แล้วต้องตั้งมาตรฐานด้วยว่า ความชัดเจนต้องมีว่า เขียน ในรัฐธรรมนูญใหม่เลยสสนี่ แต่ละคนละคนเนี่ย เวลาออกมาหนุนม็อบเนี่ยออกไปในสถานการณ์ม็อบมู่เนี่ยต้องมีความผิดเท่านั้นเท่านี้เท่านี้ชัดเจน คนที่เอาเงินมาสนับ คนที่นำเงินมาสนับสนุนม็อบ สนับสนุน พวกจลาจลเนี่ยถ้าจับได้แต่หูถ้ามีหลักฐานเอกสารนั่นต้องเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาเป็นกฎหมายลงโทษตั้งแต่5 ปีถึง15 ปี นักการเมืองคนไหนพรรคการเมืองพรรคใด ที่เอาเงินไปสนับสนุนม็อบจลาจลเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพรรคใดนะวันนี้ถึงอนาคต มีโทษจำคุก ตั้งแต่5 ปีถึง15 ปี แล้วก็ต้องยุบพรรค แล้วตัดสินทางการเมืองของผู้ที่ประจำยุบพรรคนั้นคนละ25 ปีเป็นอย่างหน่อย นี่ต้องชัดเจนครับ ฝักฝ่ายค้านผู้ใดต่อไปนี่หลังจากมันเขียนรัฐธรรมนูญมาใหม่เลย ถ้าสสคนไหนพรรคใดที่เขาไปร่วมการชุมนุมนี่ต้องเขียนรัฐธรรมนูญชัดเจนว่ามีความผิดเท่าไหร่ ติดคุกจักปี2 ปีถึง6 ปี ตัดสิทธิ์ในการลงเลือกตั้ง การเมืองในระดับทุกระดับ10 ปีถึง20 ปี พรรคใดที่สนับสนุนในการให้เงินให้ทองกับม็อบไปถึงพวกจลาจลที่ปฏิบัติการอยู่ในเขตดินแดงปัจจุบันน่ะ เขียน รัฐธรรมนูญมาใหม่เป็นกฎหมาย บัญญัติขึ้นมาใส่เลยว่าพรรคนั้น ต้องถูกยุบ ผู้ที่นำเงิน คนในพรรคผู้ที่นำเงินผ่านการเงินไปสนับสนุนจลาจลอยู่ปัจจุบันเนี่ย ต้องมีโทษอาญาตั้งแต่5 ปีถึง15 ปี นอกจากพรรคโดนยุบแล้วถ้ามีหลักฐานเอกสารเต็มที่พรรคโดนยุบ ผู้ที่นำเงินเข้าไปผู้ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยง ไหลเข้าไปให้จลาจล มีโทษติดคุกตั้งแต่5 ปีถึง15 ปีโดยไม่ต้องรอลงอาญาอย่างจักอย่างไป มานี่คนในพรรคเมื่อถูกยุบแล้วทุกคนในพรรคกัน ต้องคณะกรรมการเอากรรมการบริหารพรรคนะ เอาแค่กรรมการบริหารพรรคหลายเป็นสิบกรรมการบริหารพรรคทุกคน ต้องโดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง25 ปีถึง30 ปีต้องเขียนให้ชัดเจน ถ้าแบบนี้ก็ที่หมุนปุนเปงสินะใครได้เป็นรัฐบาลคอยสร้างตัวนี้ขึ้นมาก่อกวนเพื่อสิไปบั่นทอนในการบริหารชาติบ้านเมืองให้มันแผ่วลงในสายตาต่างๆของประชาชนในสายตาต่างๆในด้านสื่อมวลชนในสายตาต่างๆในด้านสังคมโลก รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย บริหาร อยู่ในเกณฑ์พูดถึงมาคะแนนเต็ม100 70% ขึ้น แต่กี้กับประมาทประนามเขาในเรื่องโควิด พัดมาถึงมือนี้แล้ว ตั้งแต่หัวต้นหัวข้อเขาก็รักษา มาตรฐานอยู่ระดับกลางๆของโลก ส่วนในฉีดวัคซีนก็อยู่อันดับที่ไปปลายของโลกอันดับที่26พุ่น สุดท้ายหันไปโจมตีเรื่องการบริหารการฉีดวัคซีนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พอวัคซีนมันลดลงเหมือนกับว่าน้ำลดตอผุดซึ่งเผยให้เห็นการบริหาร ในการเยียวยาโควิด รัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่อันดับที่26ของโลก อันดับที่26ประเทศต่างๆทั่วโลกมีตั้ง 200-300 ประเทศอันดับ26มันธรรมดา ฉะนั้นผลพวงในการทำงานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันเป็นตัวตอบโจทย์ให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าทำงานการ จัดการในเรื่องโควิดอยู่อันดับที่26ของโลก พรรคฝ่ายค้านทุกพรรคขนาดแตกตรงนี้มันผ่านบ่ย้อนหรอกก็มีแต่แนวโจมตีหาทางมาแตกต่าง หาแนวอื่นมาตีบ่เนี่ยสสบางคนก็พูดหาพูดละเมืองคำอัครามาตีต่อ นี่ก็มันก็เป็นธรรมดาคือสันดานของฝ่ายค้านนั่นแหละ <laughs> เนาะ ในเรื่องที่สิไป ให้ม็อบหยุด มันก็บ่ยากเลยครับ ในการที่จะไป ควบคุมม็อบทั้งหลายทั้งปวงแต่ณมือนี้แล้วเนี่ย มันบ่แม่นม็อบแล้วมันเป็นจลาจล มันเป็นกะที่ทำร้ายชาติบ้านเมืองกะลบกะเลวแล้ว มันเป็นจลาจล ที่อยู่ดินแดงนี่ต้องจับให้เด็ดขาดต้องใส่มาตรการเข้มแข็งก็นี่ แบ็คหลังรัฐบาลก็ต้องให้ กำลังใจต้องให้ เปอร์เซ็นต์ในการ ทำงานมากขึ้นก็นี่ ทุกๆอย่างในการเข้าไปจับกุมต้องละเอียดละเมียดละไมมีกล้องหลายก็นี่อีก เทคนิค 10% ให้เห็น8 ทิศในเห็นหมดเลยถ้าเขาไปจับเขา ก็ตำรวจบาดเจ็บจังแต่ตาลิโตนตำรวจมานะ บ้านนี้ก็ถูกพวกนี่เขาเฟกนิว อยู่ในกลุ่มของเขาว่าตำรวจถีบตำรวจทำลายจริงๆแล้วเนี่ยเขาเอาไป fake news ถ้าเบิ่ง ภาพข่าวสารทุกมุม ที่ตำรวจเขาฟ้องตำรวจควบคุมฝูงชนเข้าไป สลายม็อบเข้าไปจับกุมเนี่ยด้วยความยากลำบากมากเลยเบิ่งแล้ว เพราะหนึ่ง เขามาติดปลายหอกด้วยคำว่าประชาธิปไตยการเมืองเขาถึงทำผิดได้อย่างเข้าเกียร์ห้าเกียร์หก ตำรวจนี่ต้องอยู่ในสายตาของพรรคฝ่ายค้านต้องอยู่ในสายตาประชาชนในส่วนที่สนับสนุนมา ต้องอยู่ในสายตาประชาชนโลก ที่ตำรวจเฮ็ดมาเมื่อนี้ผมว่ายังบางไป ม็อบ พวกจลาจลถึงได้ใจเพราะว่าอยู่ใน การควบคุม ด้วยพฤตินัยของ สื่อมวลชนในด้าน ในฝ่ายของ พวกจลาจล ในฝ่ายของพรรคการเมืองในฝ่ายจลาจล เช่น พรรคฝ่ายค้านต่างๆนี่แหละรวมไปถึง สื่อมวลชนในต่างประเทศ ที่ต้องระมัดระวังตุตลงแวดเราไว้สิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อสิบ่ให้เขานำไปเป็น fake news ไปขี่ตัวเพื่อชงเขาให้คนสั่งให้คนเกลียดตำรวจซึ่งความเป็นจริงตำรวจไทย ชุดควบคุมฝูงชนนี่น่าสงสารมาก น่าสงสารมาก ที่ถือพวกขยะสังคมจลาจลเข้าไปทำลายโดยเอาประชาธิปไตยบังหน้า ข้อเรียกร้องโครงสร้างในการบริหารประเทศชาติบ้านเมืองบ่มีหยังเข้าไปร่วมสถาบันว่าสิปกครองแบบใดไผสิจังใด มันเป็นสิ่งที่ เป็นความคิดทิฏฐิเป็นความคิดของคนปมด้อย ทั้งที่สถาบันมหากษัตริย์เนี่ยบ่เคยไปทำความเดือดร้อนให้พวก ก่อจลาจล จักคน ฉะนั้นตำรวจต้องใช้มาตรการจับกุมให้เด็ดขาดก็นี่ต้องใส่แนวลึก ต้องใส่สายตำรวจพิจารณาสายนี่เพิ่มเบี้ยเลี้ยงเพิ่มตั้งๆให้ชัดเจนไปเลย กองทัพต้องเดินในท้องต้องมีการเปลี่ยนย้ายตำรวจควบคุมฝูงชนนี่เข้าไปหมกมุ่นจนเกินพอมันสิล่าสิเมื่อย เก็บบุคลากรสั้นดีที่ฮักชาติศาสนานี่ไว้ใส่ทยอยกัน เพิ่นฮักชาติศาสนาน่ะเพิ่นถึงได้ลงมา ควบคุม พวกจราจร ที่บ่มีส่วนดีต่อชาติบ้านเมืองทั้งหลายที่อยู่ดินแดงซุมื้อนี่ บ่มีคุณประโยชน์ต่างๆเราเนี่ย เพื่อความต้องการของเจ้าของสิผงสิเผาถามจริงๆ ถ้าประชาชนทั่วประเทศเห็นพ้องต้อง ความคิดกับพรรคฝ่ายค้านทั้งหลายทั้งปวงกับพวกจลาจลที่ก่อจลาจลอยู่ซุมื้อนี่ เขาก็ออกมาเชียร์สนั่นกันทั่วประเทศแล้วตัว อันนี้ประเทศไทยน่ะ ว่าได้ เห็นดีด้วยเห็นดีงามกับพวกพรรคฝ่ายค้านทั้งหลายทั้งปวง ทั้งพวกก่อจลาจลอยู่ในเขตดินแดงเลย มีก็เพียงหยิบมือเท่านั้น ซึ่งดัชนีตัวนี้ก็ได้บ่งบอกในการเลือกตั้งนายกอบจ.มาแล้วนายกเทศบาลมาแล้วเรียกตั้งซ่อมก็บอกมาแล้ว ประชาชนสมัยนี่มันมีอยู่สองอย่างคือ รักสถาบันมหากษัตริย์กับต้องการของปฏิรูปสถาบันรักสถาบันมหากษัตริย์นี่มันล้นถ้าเป็นน้ำก็จนเต็มประเทศแล้ว จนสิล้น ม็อบดินแดงเนี่ยเป็นม็อบตั้งแต่จำได้เนาะปี53 ปี53 54ที่ ทหารตำรวจขอพื้นที่คืนจาก ม็อบเสื้อแดงเนี่ย ทุกมองไปได้ดีหมดเลยสงบเรียบร้อยเติบนึงแต่อยู่ดินแดงเนี่ยนะเขาไปเบิ่งศึกษาประวัติศาสตร์เขาไปเบิ่งตรงนี้ ตรงนี้จะนานมากเพราะว่าม็อบดินแดงมันจะมีแฟลต บัดนี้ตั้งแต่ปูตะปูตั้งแต่เสื้อแดงมาเนี่ยเวลาขนมาแต่ต่างจังหวัดเนี่ย พอที่เป็นภาคอีสานภาคเหนือแฟลตดินแดงมันจะมีเครือข่าย เป็นให้ไปเช่าให้ไปพักอยู่แฟลตดินแดงตั้งๆอยู่แถวนั้นทั้งหมด 60% ในเขตกรุงเทพบอกแต่พุทธรอบมณฑลของประเทศไทย จนมาบางคนไปปักหลักเป็นเสาเป็นห้องที่เห็นต่างอยู่ใน ดินแดงกันหมด นี่ แฟลตดินแดงมันมาตั้งแต่เสื้อแดงมาแล้ว คนขึ้นมาที่มาพักไว้น่ะเวลาสิมีกระบวนมุกเวลาทายคนเวลาไปยุ่มม็อบราชประสงค์โดนๆน่ะ วันนี้เมียพวกนี้อยากไปกลับไปเยี่ยมบ้านเขาก็จะเอาคนไทยขึ้นมาอีก พักคน ทายคนพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็ 60% ก็คืออยู่แถวดินแดงอยู่แฟลตดินแดงกันนะพี่น้อง <laughs> มันถึงได้ลามมาถึงฮอดมือนี่จนมามีหมอจนมีจลาจลมาอยู่นั่นที่อยู่โดนอยู่นั่นแล้วก็เข้าไปมีครอบครัวหลายครอบครัวที่เป็นแนวหลัง ว่ามันทั้งหมดดอกส่วนหน่อยอยู่ในแถวดินแดงกัน ให้ที่หลบพิง พวกจลาจล ปุ้นชาติบ้านเมืองนี่ทั้งหลายให้หลบ พวกโจรพวกกบฏพวกเนี่ย นั่นล่ะ ตำรวจก็ต้องเข้มแข็งก็นี่ต้องจับก็นี่ ในการประกันก็ประกันตนประกันตัวต่อไปก็ต้องเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ พวกที่ไปเผาบ้านเผาเมืองเป็นม็อบเป็นจลาจลแบบกบฏแบบเนี่ย ต้องมีเงินประกันอย่างหน่อยหลักทรัพย์ประกันต้องมีถึง 200,000 ถึง 500,000 มันก็ไม่ได้แตกต่างจากการฆ่าคนในนี่นะ ถ้าได้พูดถึง พวกกันจลาจลเนี่ย ไม่ได้แตกต่างเลยความรุนแรงอันนี้หังรุนแรงตายทั้งเป็นให้คนเดินทางไปใส่มาใส่ยากลำบาก หลักประกันบัดนี้แต่พวกที่ไปเผาแบบเนี่ยต้องติดคุกหาเอาตั้งแต่8 ปีจนถึง20 ปี แบบเฮ็ดแบบม็อบจลาจลต้องติดคุกอย่างหน่อยว่าแม่นโอ้ย หมานกับพยานแล้วจับอันเบิ่งคดีกับเพราะอิมฮีนี่แม่อันโทษระวังก็ได้ <laughs> เนาะ <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ ก็มาเว้าเรื่องว่า ถ้า สิเอาชนะ จลาจลภายในเดือนตุลาให้ได้ หนึ่งผลงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่สุดยอดอยู่แล้ว 70% ขึ้นสอบผ่านในร้อย ทั่วโลกก็อยู่ประมาณนี้แหละเดี๋ยวนี้มันมีอย่างพิเศษพิโสปักไปการมาเถียงกับดวงจันทร์ว่าประเทศไหนที่มันดีก็ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ในตั้งแต่ปี54ขึ้นมาจนฮอด61นี่ เศรษฐกิจโลกย่ำแย่มาตั้งแต่ปี54ตั้งแต่ปี52มาไป เอาตั้งแต่ปี50นะเมื่อเศรษฐกิจโลกนี่ยอกแยกยอกแยกมาจนถึงมื้อนี้ พอสิดีขึ้นมากับโควิดลากมา 2-3 ปีนี่ ประเทศไหนที่บริหารราชการแผ่นดินได้ 70% ขึ้นเจ๋งหมดประเทศไทยคือกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ หังนี้ในยุคนี่ นั่นล่ะครับคลิปนี้ก็สิมาบอกว่า เอาให้ชัดเจนเลยจับให้ชัดเจนตั้งข้อหาให้ชัดเจน จับให้ชัดเจนแล้วกับวิวัฒนาการในการจับ มีผู้สื่อข่าวเนี่ย มีมุมกล้องให้ได้ทั้ง ย่างหน่อยให้ได้4 ทิศขึ้นไปจนถึง8 ทิศทั้งดี แต่เป็นความปลอดภัยของฝ่ายที่รักชาติศาสนาพระกษัตริย์ ที่ไม่ต้องถูก fake news ในการ fake news มาปุ๊บโยนหลักฐานเอกสารตรงที่เขาไปจับ ที่สง่าผ่าเผยนี่โยนลงโลกโซเชียลให้หมด สยบข่าวได้ทั่วโลก นั่นแหละครับในการเขาไปจับกุม พวกจลาจลปุ้นชาติอยู่ดินแดงเนี่ยที่บ่มีคุณค่าอย่างเลยเนี่ย เกือบสิเป็นกองโจรแล้วเนี่ยเคลื่อนที่ พวกเนี่ยกองโจรพวกก่อการร้ายอยู่ในเขตอยู่ในพวกดินแดงจลาจลพวกเนี่ยต้องจับอย่างชัดเจนต้องมีมุมกล้องทุกมุมกล้อง ต้องจับเด็ดขาดเพราะต้องให้ประกันง่าย ใครไปผงไปเผาภาพมุมกล้องต้องจับให้หมด บ่ต้องไปเมตตากรุณาปราณีอีกต่อไปพอมันเหลืองมาแล้วจักปีแล้วเผาจับได้ ในการที่ไปคุยกับม็อบกับพวกจลาจลพวกเนี่ย ซึ่งมีแนวคิดต่ำยิ่งก็กองขี่ม้าเนี่ย ถ้าเขาเข้ามาเขาจะไปปกครองบ้านเมืองราชการจังไหน ในชีวิตเขายังทำมาหากินก็บ่เป็นทฤษฎีอีหยังก็ยังบ่เป็น ความคิดของเขาคือจั่งคนขี้ยาเนี่ยแต่ละคนละคนที่ออกไปอันเป็นตั้งแต่เริ่มมาแต่ม็อบ คณะราษฎรบ่ม็อบสามจีบจนมาถึงพวกจลาจลรูปร่างแกนนำแต่ละคนคือจั่งพวกขี้ยามันสมองคือจั่งพวกข้างถนนนี่บ่มีหยังจักเม็ด เสียวคนแบบที่ผมมาปฏิรูปสถาบันเสียวคนแบบนี้ปฏิรูปประเทศบ้านเมือง ความรู้ บ่มีคุณค่าบ่หยังซ้ำกองฉี่จ้อย โอ้ยแกนนำแต่ละคนละคนนี่มันสมองวิสัยทัศน์อุดมการณ์ ขี้ยัง เอาไปใส่ปุ๋ยให้ผักผึกได้งอกงามพวกนี้ไปตายอยู่ใส่ไปอยู่ประเทศไหนก็เฮ็ดให้ประเทศนั้นล่มจมไปเสนียดจันไร พี่น้องเอ้ย บ่ได้มีคุณค่าในการที่เขาไปปฏิรูปอีหยังจักเม็ดมันมีลมหายใจแล้วกินข้าวอยู่ซื่อๆนี่อยู่ในประเทศไทยก็ถือว่ามันหนักแผ่นดินแล้ว <laughs> ดังนั้น ตำรวจต้องจับ ด้วย เพิ่มการจับมากขึ้นก็นี่ แล้วก็ด้วยวิธี ให้มีกล้องทุก4ตัว8ตัวเรื่องสัตว์เขาที่เฟกนิว ข้อหาที่อยู่ในเครือข่ายในการตั้งข้อหาอะไรตั้งให้หมด กล้องวงจรปิดต่างๆนี่ ต้องให้เห็นชัดเจนเลย นะครับ ถึงจะแน่น คลิปนี้ก็ มีส่ำนี้แหละครับ พระนี่ก็เสียออกให้สิไปรีบขายทั้ง YouTube ดอก อาจจะทั้งนี้ขายตึกไอ้เศร้าตึกๆนะครับคลิปนี้ก็ขอให้มีจุดมีแรงสุขุสุโก ครับผม